ในคลิปก่อนหลังเกมบุกไปชนะเวสต์แฮมผมก็ทิ้งท้ายไว้นะว่าอย่าเพิ่ง เขาเรียกอะไรนะอย่าเพิ่งไปไว้ใจอย่าเพิ่งไปวางใจว่าเกมเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยทุกอย่างมันแก้แล้ว และเกมนี้การจัดตัวของอาร์เน่สล็อตก็อย่างที่ผมคิดอะถ้าผมเป็นสล็อตผมก็จัดแบบนี้ผมยังจะยึดในโครงเดิมด้วยการ drop ซาร่า มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเดียวก็คือมีลอสเคอร์เคส ถูก drop และส่งแอนดี้โรเบอร์สันลงมาแบ็คขวายังเหมือนเดิมโจโกเมสคู่เซนเตอร์ฟานไดโกนาเต้ตรงกลางโซโบสไตแม็กกากราเฟนแบกแนวรุกคักโปอีซักแล้วก็ฟอเรนเวียส แต่สิ่งที่ออกมาล่ะโอ้โหมันกลายเป็นว่าลิเวอร์พูล ดู ไม่ดีเลยอ่ะ มันขาดตัวตนอะไรไปหลายๆอย่างอย่างเกมเจอกับเวสต์แฮมโอเคพวกเขาไม่ได้เล่นดีหรืออะไรก็ตามแหละแต่มันเล่นแล้วยังพอที่จะได้ลุ้นในช่วงครึ่งหลังนะ ครึ่งแรกเกมเวสต์แฮมกับเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยความรู้สึกไม่ต่างกันเลยเล่นแบบไม่มีความหวังครับ สถิติที่ออกมาทั้งหมด มันอาจจะบอกว่าลิเวอร์พูลโห โอกาสยิงดีนะครับ ตัวเลขอะไรแบบต่างๆดีเลยแล้วอาร์เนอร์สล็อตก็บอกว่าลิเวอร์พูลโชคไม่ดีด้วยแต่ทีนี้พอมาดูครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพูดสถิติก่อน ลิเวอร์พูลยิง23ครั้งค่า XG 1.46 ครองเกมเหนือกว่าทำเกมบุกตั้งแต่ต้นจนจบ แต่เมื่อแหวกดูเนื้อในแล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูอ่ะ มันไม่มีความหวังเลยว่าที่ลิเวอร์พูลจะ ยิงประตูซันเดอร์แลนด์ได้เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมครับ สิ่งที่พบเนี่ยมันกลับให้ภาพรวมมันดูแย่กว่าเดิมเลยก็คือลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบ4ครั้ง ซันเดอร์แลนด์ยิงเข้ากรอบ6ครั้งนะครับทั้งที่อะไรทั้งที่ลิเวอร์พูลครองเกมเหนือกว่า แล้วก็ซันเดอร์แลนด์เนี่ยได้โอกาส big chance หรือว่าโอกาสทองเนี่ย มากกว่าลิเวอร์พูลด้วยและเกือบชนะในช่วงท้ายเกม ซึ่งลูกนั้นถ้าไม่ได้เฟเดริโกเคียซ่าที่วิ่งหน้าตั้งหัวจุกเขาเรียกอะไรหางจุกตูดลงมาช่วยเกมรับเนี่ย ลิเวอร์พูลแพ้ไปแล้วครับแพ้คาบ้านไปแล้วครับ สถิติเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเลยนะว่า มันจะเป็นเรื่องของความโชคไม่ดีและมันสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าใครจะยิงมากกว่าไม่ได้หมายความว่า พวกเขาเนี่ยควรจะชนะนะครับ รูปแบบการเล่นที่มันเกิดขึ้นซ้ำแบบเดิมๆคู่แข่งมีโอกาส ทองมากกว่า ทั้งที่ลิเวอร์พูลก็ครองเกม มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเกิดกับลิเวอร์พูลหรือเกิดขึ้นกับทีมที่ลงทุนสูงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วค่า XG ที่มันสูงเนี่ยมันก็มาจากการที่พวกเขาเนี่ยสาดยิงไกลที่หวังว่าเฮ้ยสักลูกนึงเนี่ยมันจะเข้าสักลูกนึงแต่มันก็ไม่เกิดขึ้น